หลายๆคนเคยสังเกตไหมครับ เดี๋ยวนี้เวลาเรากดเบอร์โทรศัพท์จะต้องมีเลขศูนย์นำหน้าไม่ว่าจะเป็น ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ แปด สาม แบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาหาคำตอบกันว่าทำไมต้องมีเลขศูนย์นะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้กับช่อง Creative Talk ด้วยนะครับ เรามาดูกันครับ ผมอยากจะพาย้อนกลับไปก่อนนะว่าในสมัยก่อนเนี่ยประเทศไทยเนี่ยใช้เบอร์โทรศัพท์เป็นหมายเลขอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปไกลๆเลยนะครับ เราเริ่มต้นมีหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยทีแรกเนี่ยมีเพียงแค่ เจ็ด หลักเท่านั้นนะครับ แต่ว่าพอมาหลังๆเนี่ยนะครับจำนวนประชากรเพิ่มขึ้นจำนวนบ้านเพิ่มขึ้นนะครับ คนมีมากขึ้น คนใช้โทรศัพท์ก็ต้องมีมากขึ้น เจ้าเลข เจ็ด หลักเนี่ยมันก็เริ่มจะไม่พอแล้วครับ ทางรัฐบาลเนี่ยนะครับก็เลยมีการเพิ่มสิ่งที่เรียกว่า prefix ขึ้นมาครับ prefix หรือว่าเป็นตัวเลขนำหน้านะ ซึ่งตัวเลขนำหน้าเนี่ยนะครับเขาก็เลยมีการกำหนดมานะในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แถวนั้นนะครับ ก็คือมีการเริ่มต้นใช้เลข ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ นำหน้านะครับ โดย ศูนย์ สอง เนี่ยนะครับก็จะเป็นเลขของกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับ ส่วน ศูนย์ สาม เนี่ยนะครับก็จะเป็นแถวฝั่งตะวันตก แล้วก็ฝั่งภาคตะวันออกแบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่พวกเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ที่ผมพูดถึงเนี่ยมันเป็นเลขโทรศัพท์ของโทรศัพท์บ้าน ดังนั้นนะครับการที่ใช้แค่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ เนี่ยนะครับมันก็ไม่พอแล้วนะครับ ในช่วงปีหลังๆถัดมานะครับประมาณปี ห้าสิบ เนี่ยนะครับเขาก็เริ่มมีการกำหนดตัวเลขขึ้นมาเพิ่มครับ เป็นเลข prefix หรือว่าตัวเลขนำหน้าของหมวดโทรศัพท์มือถือในยุคเริ่มต้นครับ แต่ทีนี้ครับเรามาดูคำตอบกันว่าแล้วทำไมถึงต้องมีเลขศูนย์นำหน้าด้วยนะครับ แต่เดิมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยตอนสมัยที่เรายังใช้เลข เจ็ด หลักอยู่เนี่ยนะครับเราไม่จำเป็นที่ต้องมีศูนย์นำหน้านะครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นระบบของสหรัฐอเมริกา แต่ว่าพอตอนหลังเนี่ยนะครับเหมือนเรามีการเปลี่ยนระบบครับ เราใช้ระบบของยุโรปนะครับซึ่งมี prefix เป็นเลขศูนย์นำหน้าครับ โดยเลขศูนย์เนี่ยนะครับเวลาใช้นำหน้าเนี่ยเวลาที่เรากดโทรออกเนี่ยมันจะทำให้รู้ครับว่านี่เป็นการโทรเฉพาะภายในประเทศ แต่ถ้าเกิดว่าคุณโทรจากนอกประเทศนะครับจากประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับกลับเข้ามาในเมืองไทย คุณไม่จำเป็นต้องใส่ศูนย์ครับ ยกตัวอย่างเช่น รหัสประเทศของเราก็คือรหัส หกสิบหก ใช่ไหมครับ เวลาจะโทรเข้ามาในประเทศก็จะพิมพ์บวก หกหก แล้วก็ตามด้วยเลข อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ก็จะกลายเป็นบวก หกหก แปด หนึ่ง แล้วก็ เก้า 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 แบบนี้ไปเลยนะครับ ก็คือตัดเลขศูนย์ออกไม่จำเป็นต้องมีเลขศูนย์นะครับ และการที่ตัดเลขศูนย์ออกนะครับ ก็ทำให้รู้ครับว่านี่เป็นการโทรจากนอกประเทศเข้ามาในประเทศนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับคำตอบของเหตุผลที่ทำไมเราถึงมีเลขศูนย์นะครับ ก็เพราะว่าเรามีการเปลี่ยนระบบนะครับ จากสหรัฐอเมริกามาเป็นระบบของยุโรปนั่นเองครับ อย่าลืม subscribe ช่อง Creative Talk แล้วมาร่วมค้นหาคำตอบไปพร้อมๆกันกับรายการ Design You Don't See เพราะความลับของ design ซ่อนอยู่รอบๆตัวคุณครับ